ฮัลโหล วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ ที่เราซื้อมา เอ๊ะ ไม่ใช่ ที่เราสะสมนะ เป็นทั้งหมดเลย เฮ้ย ล้อเล่น เราก็จะมีแบบทั้งหมดกับ ไม่ทั้งหมด พรุ่งนี้เราจะรีวิวแบบทั้งหมด แต่วันนี้รีวิวแบบไม่ทั้งหมดกันนะคะ โอเค อันแรกจะเป็น นี่ค่ะ ไอศครีม อันนี้จะเป็นแท็กของพรทิพย์มั้ง เนี่ย อ่านเอาเองอะ เราจะบีบไม่เยอะ นุ่มๆอ่ะ หอมนะ แล้วก็ไอศครีม คลิปหน้ามาเจอกันในคลิปรีวิวขนมกระดาษนะคะ พัสดุนะคะ นี่ค่ะ จัมโบ้ แบบธรรมดา เท่าฝ่ามือนะ แต่ไม่เต็มมือ ไม่ค่อยสโลว์อ่ะ เนี่ย แล้วก็อันนี้แพนด้าบัน แพนด้าบันขนาดเล็ก แล้วก็ แฮมเบอร์เกอร์ โดนัท อันปังแม่ ก็มา
ตุ้ยก็เล่นเป็นไหม ไม่เอาเลยเหรอวันเนี้ย
ไม่
ขอก็น่ารักนะ
แท็กก็ไม่มีอ่ะ
ขอก็น่ารักนะ
อ่าคนนะ <laughs> นี่ มันค้างอ่ะ จะมาสอนวิธีไอ้นี่ค้างนะ ขั้นแรกอ่ะ เราก็ลองกดไปดู ถ้ามันไม่ลงก็ใช้อะไร จิ้มจั่วเข้าข้างใน ก็ไม่ได้แค่สอนน่ะ ก็แค่บอกใครอยากทำก็ ใครไม่ชอบดูคลิปก็อย่าดู เข้าใจปะ